กองทัพบกเตรียมแอร์บัส A340 และ C130 พร้อมอพยพคนไทยออกจากซูดานรัฐบาลเร่งดำเนินการช่วยเหลือคนไทยกว่า 200 ชีวิตออกจากซูดานหลังสงครามกลางเมืองทวีความรุนแรงกองทัพบกพร้อมส่งเครื่องบินไปรับที่ซาอุดีอาระเบียเตรียมเดินทางกลับไทยใน 1-2 วันพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเปิดเผยวันนี้ถึงการช่วยเหลือนักศึกษาและคนไทยในสาธารณรัฐซูดานจำนวน 250 คนกลับประเทศหลังประเมินสถานการณ์แล้วพบว่าขณะนี้มีความปลอดภัยและเคลื่อนย้ายได้ตามที่เคยเตรียมความพร้อมไว้เนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้อนุมัติตั้งแต่วันเสาร์วันที่ 22 เมษายนแล้วโดยเช้าวันนี้จะเริ่มเคลื่อนย้ายคนไทยและนักศึกษาที่ประสงค์จะกลับประเทศจำนวน 150 คนใช้รถบัสเดินทางจากเมืองคาทูมเมืองหลวงของซูดานใช้เวลา 10 ชั่วโมงเพราะทางอากาศเดินทางไม่ได้ 100% และเมื่อเดินทางมาถึงท่าเรือซูดานจะประสานกับประเทศซาอุดีอาระเบียจะมีเรือรบหรือเรือจ้างเหมาที่กระทรวงต่างประเทศรับผิดชอบคาดจะใช้เวลา 1-2 วันเคลื่อนย้ายคนไทยไปยังเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียโดยจะมีเครื่องบินของกองทัพอากาศทั้ง Airbus A340 และ C130 ที่จะเดินทางไปคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้ไปรอที่เมืองเจดดาเพื่อนำคนไทยกลับประเทศอย่างปลอดภัยในส่วนของคนไทยที่กำลังเคลื่อนย้ายขณะนี้หากท่าอากาศยานท่าเรือซูดานใช้การได้อย่างปลอดภัยก็จะนำเครื่องบิน C130 ที่รออยู่ที่เจดดาไปรับที่ท่าเรือซูดานเพื่อกลับประเทศไทยหรือไปส่งต่อให้ Airbus A340 ที่รออยู่ที่เจดดากลับประเทศไทยทันทีอย่างไรก็ตามขณะนี้ทุกคนปลอดภัยดีไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตส่วนที่เหลือยังไม่ประสงค์จะกลับทางกงสุลกิตติมศักดิ์ที่ซูดานจะดูแลต่อไปและสิ่งที่ทำได้ขณะนี้ถือว่าโชคดีมากที่ขณะนี้เราได้เจรจากับกองกำลังไม่ทราบว่าเป็นฝั่งใดให้อพยพคนต่างชาติได้พลเอกสุพจน์ระบุเลขาสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวต่อว่าเมื่อเดินทางกลับถึงไทยแล้วทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีหน้าที่รับผิดชอบนำนักศึกษากลับภูมิลำเนาและปรับกระบวนการศึกษาให้นักศึกษาต่อไปด้านนางกาญจนาภัทรโชติอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่ามีคนไทยในซูดานลงทะเบียนเพื่อขออพยพกลับประเทศไทยจำนวนทั้งหมด 212 คนและนัดหมายรวมพลกันในจุดที่ปลอดภัยเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายแล้วแต่เนื่องจากระบบอินเทอร์เน็ตเกิดความขัดข้องเป็นอุปสรรคต่อการติดต่อสื่อสารจึงต้องดูสถานการณ์หน้างานอีกครั้งถึงจะสรุปได้ว่ามีคนไทยได้อพยพรวมแล้วทั้งหมดกี่คนซึ่งหากวันนี้วันที่ 24 เมษายน 66 ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทั้งหมดก็ยังทยอยออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยเพิ่มเติมได้เป็นระยะยอมรับว่าการที่กระทรวงการต่างประเทศไม่ได้แจ้งรายละเอียดอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับกรณีการเคลื่อนย้ายคนไทยในซูดานเนื่องจากต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในพื้นที่และความไม่แน่นอนในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตลอดแต่ขอให้มั่นใจได้ว่าคนไทยทุกคนจะมีความปลอดภัยและได้รับการดูแลอย่างดีล่าสุดทางการระดับสูงของไทยได้ประสานไปยังประเทศซาอุดีอาระเบียและอียิปต์เพื่อดำเนินการประสานความช่วยเหลือในเรื่องการอพยพแล้วโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวขณะนี้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติกองทัพอากาศสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรประเทศอียิปต์สถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาดและสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียกำลังเร่งดำเนินงานอย่างแข็งขันเพื่อเตรียมการช่วยเหลือคนไทยให้ออกจากพื้นที่ซึ่งต้องเป็นไปโดยรอบคอบที่สุดกระทรวงการต่างประเทศขอย้ำช่องทางการสื่อสารหมายเลขฉุกเฉิน 0961657120 0963520513 0963529015 สำหรับญาติของนักเรียนและคนไทยในซูดานที่ประสงค์จะสอบถามสถานการณ์รวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรได้เปิดช่องทางการติดต่อเพื่อขอรับความช่วยเหลือที่หมายเลข+201 0194 01243 รวมทั้งได้ประสานงานกับคนไทยในซูดานผ่านแชทกรุ๊ป 5 กลุ่มเพื่อความคล่องตัวด้วยกองทัพอากาศพร้อมนำเครื่องบินทหารไปรับคนไทยการเตรียมการช่วยเหลือคนไทยในซูดานในส่วนของกองทัพอากาศได้เตรียมส่งเครื่องบิน C-130 ขนหน่วยปฏิบัติการพิเศษและอุปกรณ์จำเป็นในการอพยพคนไทยโดยวางกำลังที่ประเทศซาอุดีอาระเบียเมื่อพร้อมอพยพคนไทยจะส่งเครื่องบิน Airbus A340 และ C-130 ตามไปสมทบเพื่อรับคนไทยจากเมืองเจดดาซาอุดีอาระเบียกลับประเทศทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศได้เสนอเส้นทางการอพยพไปพื้นที่ปลอดภัยและสนามบินประเทศเพื่อนบ้านเช่นที่กรุงไคโรของอียิปต์ซาอุดีอาระเบียและฐานทัพสหรัฐอเมริกาที่จิบูตี ขณะเดียวกันมีรายงานจากเพจอเมตีไทยแลนด์องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรได้รายงานสถานการณ์คนไทยในซูดานพบว่านักศึกษาไทยและคนไทยที่ซูดานยังคงปลอดภัยโดยจะอพยพออกจากเมืองคาทูมวันนี้โดยในเวลาประมาณ 6 นาฬิกาเวลาซูดานหรือ 11 นาฬิกาตามเวลาไทยจะมีการอพยพนักศึกษาไทยและคนไทย 200 กว่าคนจากเมืองคาทูมไปท่าเรือซูดานโดยจะเดินทางไปถึงท่าเรือในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นสำหรับนักศึกษาที่เคยเดินทางเส้นทางนี้แจ้งว่าระหว่างทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะขาดหายบ้างในบางช่วงซึ่งครั้งนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นเช่นกันเมื่อไปถึงพอร์ตซูดานจะพักค้างคืนประมาณ1คืนแล้วขึ้นเรือข้ามฝั่งไปที่ประเทศซาอุดีอาระเบียเพื่อขึ้นเครื่องบินกลับไทยเนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตบางเครือข่ายล่มใช้งานไม่ได้ทำให้ผู้ปกครองและญาติหลายครอบครัวไม่สามารถติดต่อคนไทยที่ซูดานได้และเกิดความกังวลขณะนี้ยังสามารถติดต่อผ่านทางสมาคมนักศึกษาหรือผ่านเพจดังกล่าวโดยขอความร่วมมือญาติทุกท่านงดติดต่อผู้ประสานงานเพื่อขอคุยกับลูกหลานที่ซูดานวันนี้เพื่อประหยัดแบตเตอรี่โทรศัพท์ในการประสานงานขณะอพยพโดยภาพรวมสถานการณ์ในซูดานขณะนี้ยังมีการต่อสู้รุนแรงในบางพื้นที่ส่วนเส้นทางอพยพมีความปลอดภัยสูงและมีผู้อพยพจำนวนมากเดินทางคือบริเวณท่าเรือซูดานหลายหน่วยงานจากไทยได้เตรียมการช่วยเหลือเต็มที่พร้อมช่วยฉุกเฉิน